สวัสดีมิตรรักแฟนเกม FC Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับ Last Eleven เหมือนเดิมนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับโค้งสุดท้ายกิจ Aqua and Inferno นะครับหรือกิจน้ำไฟของเรานั่นเองนะครับก็ ผมสรุปมาให้นะครับสำหรับคลิปนี้เนื้อหาหลักๆ ก็จะเป็นแบบ คัดมาเลยว่าแต่ละ week ตัวไหนน่าเล่นน่าโดนแลกแล้วคุ้มแลกแล้วเก่งนะครับเดี๋ยวสรุปมาให้เลยเอาแล้วเรามาเริ่มกันที่ week แรกกันเลยนะครับสำหรับสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับตัวที่น่าสนใจจริงๆนะสำหรับผมนะครับก็จะมีเอเดนอาซาครับหลุยเฮอร์นันเดสครับแล้วก็โกเบลครับสามตัวนี้นะที่น่าสนใจแรกจริงๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอธิบายไปทีละตัวแล้วกันตัวที่แบบเออตัวที่แบบคิดว่าน่าจะเก่งแต่แบบเออมันไม่เก่งเท่าไหร่นะครับอย่างคานาวาโร่อย่างเงี้ยมันตัวมันเล็กครับแล้วก็ถามว่าภาคพื้นมันเก็บหมดที่จริงแต่ว่าประเด็นคือเราไม่ได้โดนภาคพื้นอย่างเดียวไงตอนนี้มีลูกยกลูกหม่งด้วยนะครับก็ต้องระวังนิดนึงสำหรับคันนาวาโร่ผมว่าไม่คุ้มนะครับที่จะแลกถ้าพันหนึ่งผมว่าแลกอาซาหาปีกซ้ายดิดจี๊ดๆนะครับปีกซ้ายทางขวาตัดปั่นสบายๆคล่องๆนะก็แนะนำเป็นเอเดนอาซานะครับมาที่กองหน้าครับหลุยเฮอร์นันเดสตัวนี้ก็คือเป็นกองหน้าตัวเล็กครับสูงไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบก็เหมาะสำหรับเล่นแดนหน้าได้สบายๆห้าร้อยแต้มเองนะครับถูกมากนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นโกเบลครับเป็นประตูหนึ่งร้อยเจ็ดซึ่งตอนนี้หนึ่งร้อยเจ็ด top ที่สุดของหนึ่งร้อยเจ็ดก็คือ ดี เค อาร์ ครับเพราะว่ามันมี boost ลุงใช่ไหมอ่ะแต่สำหรับอันนี้นะครับก็เป็นตัวรองมาถ้าเกิดมีแต้มแปดร้อยผมว่าก็น่าจะแลกได้สำหรับ โกเบลตัวนี้นะครับเอามาในสัปดาห์ที่สองนะครับสำหรับตัวที่น่าแลกจริงๆนะสัปดาห์ที่สองเนี่ยเดือดมากๆนะครับสัปดาห์ที่สองนะมีตัวน่าสนใจหลายตัวนะครับอย่างเช่นยูเซบิโอครับ โซคาเตสมาในร่าง ซี เอ็ม แต่มาหนึ่งร้อยแปดนะครับแล้วก็มีเอ็ดวินฟานเดอร์ซาหนึ่งร้อยเก้า จี เค ตัวท็อปเลยนะครับแล้วก็เตโอเฮอร์นันเดสครับแล้วก็มาเร็กฮามซิกประมาณห้าตัวใน week นี้นะครับแต่ตัวที่ควรแลกที่สุดก็ต้องเป็นแดนหน้าครับก็มาตัวแรกเลยก็เป็น ยูเซบิโอครับ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มผมผมว่าตัวนี้คุ้มที่สุดแล้วแล้วก็ใน meta นี้ใน patch นี้นะครับตัวเล็กมาแน่นอนครับก็แนะนำให้แลกยูเซบิโอไปแบกแดนหน้าได้เลยนะครับแต่สำหรับใครที่มีกองหน้าแล้วก็โยกมาที่เอ็ดวินฟานเดอร์ซาได้เลยครับเอ็ดวินฟานเดอร์ซาตัวนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มครับก็เป็นหนึ่งร้อยเก้าโนหนึ่งตลอดกาลครับยิ่งตัวเนี้ยปรับมาให้ครับมีปาไกลมาให้ด้วยนะครับสำหรับฟานเดอร์ซาตัวนี้นะซึ่งล่างก่อนๆไม่มีนะครับเพิ่งเพิ่มมากิจนี้นี่เองนะครับต่อมาก็จะเป็นเตโอเฮอร์นันเดสครับตัวนี้ถามว่าความสำคัญในการแลกนะเทียบสามตัวนะครับยูเซฟานเดอร์ซาเตโอผมให้เรียงลำดับแบบนี้นะยูเซโนหนึ่ง ฟานเดอร์ซาโนสองแล้วก็เตโอเบอร์สามเพราะว่าเตโอเนี่ยราคาในตลาดครับเป็นราคา สองพัน กว่าๆเองครับเม็ดส้มสามารถหาซื้อได้นะสำหรับผมนะความคิดผมนะครับถ้าแลกจริงๆผมว่าไปยูเซกับนัสซาดีกว่าน่าจะ work ที่สุดอ่ะแล้วก็มา คู่ ซี เอ็ม ซี เอ็ม ที่เป็นตัวน่าจับตามองนะครับก็ถ้าถามว่าคนเล่นแผนที่มี ซี เอ็ม ตรงกลางนะครับก็ผมว่าไปโซคราเตสสุดๆเลยครับสุดเลยครับ แต่ถ้าเกิดคนที่แบบว่าใช้ ซี เอ็ม ด้านข้างด้วยก็มาฮัมซิกได้ครับก็อยู่ที่แต้มเราด้วยว่าพันกับแปดร้อยเนี่ยมันต่างแค่สองร้อยแต่สำหรับผมนะถ้าจะไปสุดเลยก็ไปพ่อหมอโซคราเตสได้เลยครับผมว่าเดือดสุดแล้ว แต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมชอบฮัมซิกนะส่วนตัวชอบฮัมซิกนะครับแต่ว่าอย่างง่ายๆ week นี้นะครับตัวที่ควรแลกที่สุดเลยนะครับยูเซบิโอกับเอ็ดวินฟานเดอร์ซาสองตัวนี้ครับต่อมาใน week ที่สามนะครับก็มีเข้ามานะเป็นคาฟูเป็นริวัลโดเป็นกาเลตเบลพอลสโคนะครับมาริเคลเม่แคมเบลประมาณนี้นะแต่ว่าตัวที่น่าสนใจและแบบ แลกแล้วเข้ากับ meta ใหม่นี้นะครับ ผมก็ต้องแนะนำเป็นคาฟูครับตัวนี้ก็คือเป็นแบ็กเกมลุกก็จริงแต่ว่าตัวนี้พลังงานล้นเหลือครับวิ่งได้ทั้งเกมเติมสุดลงสุดได้หมดนะครับสำหรับคาฟูตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มนะ คุ้มนะครับราคาตลาดตอนนี้ก็ประมาณ สี่พัน นะครับผมว่าถ้าราคา เกิน สามพัน อ่ะผมว่าแลกแต้มดีกว่าแต่ถ้า สามพัน ลงมานะครับไปซื้อในตลาดใช้ดีกว่านะครับถือว่าความคุ้มค่าและความเก่งกาจก็ต้องยกให้คาฟูครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเทียบกันนะระหว่างกาเลตเบลกับริวันโดนะครับเป็นผู้เล่นที่มีรูปร่างสูงใหญ่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็เป็นเท้าซ้ายทั้งคู่แต่ถามว่าควรแลกใครดีผมว่าถ้าจะแลกจริงๆนะแกเรตเบลก็แลกได้ครับแต่ว่าผมไม่แนะนำดีกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แต้มเนี่ยแพงด้วยนะครับแล้วก็เล่นยากนะสำหรับ meta นี้ตัวใหญ่อย่างนี้นะครับเล่นยากก็แนะนำอ่ะสำหรับ week นี้นะครับเป็นคาฟูแล้วกันนะครับคนเดียวเลยคาฟูเอาแล้วก็มีอีกตัวครับตัวนี้ครับน่าสนใจครับก็เป็นอามัดเดียโลแล้วก็เกนนูซี่ครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่อัปเกรด โอ วี อาร์ ขึ้นมานะอามัดจากหนึ่งร้อยหกไปหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับแล้วก็เกนนูซี่หนึ่งร้อยหกไปหนึ่งร้อยเจ็ดเหมือนกันนะครับสี่ร้อยสิบแต้มถือว่าตรงนี้คุ้มค่าเลยสองตัวนี้นะคุ้มค่านะครับเล่นปีกได้สบายตัวเล็กคล่องนะครับเกนนูซี่ก็เกมรับเน้นๆนะครับสำหรับสองตัวนี้ ถ้าให้แลกจริงๆก็เนี่ยพันห้าถ้ามีพันห้าไปคาฟูครับถ้ามีไม่ถึงก็มานี่ครับพันแต้มก็ประมาณนี้ อามัดกับเกนูซี่นะครับอามาใน week ที่สี่ครับ week ล่าสุดนี้นะครับก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับตัวนี้ตัวที่คนรอมานานแล้วก็ตำแหน่งที่เขามาคือตรงตำแหน่งเลยนะครับสำหรับปาทริกเวียร่าครับมา ซี ดี เอ็ม หนึ่งร้อยเก้านะครับตัวนี้เถื่อนจะจัดผมแลกมาแล้วนะเล่นแล้วด้วย ก็คือที่ยืนคู่กุลลิตนี่คือผ่านยากครับผ่านยากเอาบอกตรงว่าผ่านยากแต่ถ้าเราคุมกำลังดีๆนะ ดักบอลง่ายแล้วก็เลี้ยงผ่านยากมาก skill skill เอาไม่อยู่ครับ ก็มีเน้น tackle แล้วก็มีโหมดส่งพลังมาด้วยแล้วก็ตัวนี้สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับผมเอามาแทนไร้กาดได้เลยนะครับตัวนี้วีล่าพันแต้มพันห้าร้อยแต้มนะครับ ตัวต่อมาเป็นเนมันยาวิดิตครับตัวนี้ก็เป็น ซี บี สายดักบอลหนึ่งตัวที่มีความสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบแล้วก็มีหม่งมาด้วยมี tackle มาให้ด้วยนะครับพันแต้มถือว่าคุ้มนะครับสำหรับเนมันยาวิดิตนะครับแล้วก็อีกสองตัวที่ผมมองว่าน่าสนใจนะครับก็ ก็เป็นหลุยส์ฟิโก้ครับ ตัวนี้สูง ร้อยแปดสิบ เล่นปีกขวาได้นะครับ ร้อยแปดสิบ เนี่ยถือว่าทรงคล้ายๆโยฮันครัฟนะครับ อ่ะแล้วก็เล่นปีกซ้ายยิงเท้าขวาก็ได้ครับ แต่ตำแหน่งจริงมันคือ อาร์ ดับเบิลยู มันก็ผมว่าแลกมามันก็เล่นตรงตำแหน่งไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ยกเว้นคนเล่นเมเนนะพันแต้ม อ่ะมาอีกตัวหนึ่งก็เป็นคาวิชาคาราเคเลียครับตัวนี้เหมือนเดิมครับ จุดอ่อนของคาวิชาก็คือเรื่องของพลังงานที่ สี่ ดาวนะครับ แต่อย่างอื่นถือว่าโกงครับเท้า ห้าสิบห้า สูง ร้อยแปดสิบ นิดๆนะครับ ร้อยแปดสิบสาม ก็เล่น เอส ที ได้ แอล ดับเบิลยู ได้ อาร์ ดับเบิลยู ได้นะครับ ก็ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่านะสำหรับคาวิชานะครับคุ้มค่า แต่ถามว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เนี่ยผมว่าเพิ่ม สองร้อยห้าสิบ ไปยูเซเลยครับยูเซจบกว่าแน่นอนนะครับสำหรับ week ที่ สี่ นี้แล้วก็มาในหน้าพิเศษเฉพาะทีมนะครับ เนื่องจากผมเลือกเป็นอความาครับ จะเห็นเฉพาะสีฟ้านะครับ ก็ผมแนะนำว่าเป็นถ้าจะแลกจริงๆมาราโดน่าไม่ต้องแลกครับ ไม่ไม่คุ้มครับ ไปซื้อในตลาดเอาก็ได้นะครับ ราคาไม่แพงนะอ่ามาราโดน่านะครับ แต่ในกิจแดงนะครับ มันจะมีเปเล่ครับ ตัวนี้เปเล่กองหน้าถือว่าถ้าไปยืนคู่กับยูเซถือว่าเถื่อนเลยเถื่อนมากๆนะครับ คือความแข็งแรงความเร็วลูกโหม่งได้หมดครับ แค่ตัวมันเตี้ยครับ แล้วก็จังหวะกระชากจังหวะเบียดผมว่ามันได้นะสำหรับเปเล่นะครับ ผมเคยเล่นมาตั้งแต่ร่างการ์ดไม้ เก้าสิบสี่ นู่นนะครับ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสี่ ประมาณนั้นนะครับ แต่สำหรับสำหรับจริงๆแล้วอ่ะตอนนี้เปเล่ราคามันลงแล้วครับ สามารถไปซื้อในตลาดได้แหละ ถ้าเอาพันห้าพันห้าไปแลกแบบไปแลกตัวโหดๆอย่างฟานเดอร์ซาอย่างยูเซบิโออย่างนี้น่าจะ work กว่านะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสรุปโค้งสุดท้ายกิจน้ำไฟของเรานะครับ ก็สรุปมาให้ทุก week นะครับว่าตัวไหนน่าเล่นน่าแลกบ้างนะครับ ตัวไหนคุ้มตัวไหนเก่งนะ ทีนี้ถ้าให้ผมเลือกทั้งหมดเลยครับ ตั้งแต่ week หนึ่งถึง week ที่ สี่ รวมกับพิเศษเฉพาะทีมด้วยนะครับ เลือกให้ สาม อันดับแล้วกัน ผมให้ สาม อันดับในการเลือกนะครับ อันดับหนึ่งนะครับยูเซบิโอครับ อันดับสองครับก็ต้องเป็นวิเอร่าครับ แน่นอนครับตัวนี้คนรอคอยตำแหน่งตรงด้วยครับ อันดับสามนะแล้วก็เป็นเอ็ดวินฟานเดอร์ซาแน่นอนครับ ตัวนี้โคตรโกงนะเซฟแม่งแบบยิงจนท้อนะครับสำหรับเอ็ดวินฟานเดอร์ซาก็สรุปให้สามตัวนะครับเรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนดูแล้วเกิดไอเดียได้แรงบันดาลใจนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกัน